สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆและ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมานะครับ ก้อนฟางนะคะ วันนี้ ให้เขามาอัดเฟืองให้พี่น้อง จักก้อนแล้ว
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบอกฮะจักก้อนเดี๋ยวจะไปนับ
เก้า เก้าสิบเอ็ดก้อน
เก้าสิบเอ็ด เห็นบ่ แล้วนี่จะก้อนนะนี่นะ
ห้าสิบ
เดี๋ยวสิมานับเบิ่งก่อนว่าเท่าไรพี่น้อง โอ้ยเบิดน้ำมันหลาย ให้ผู้บ่าวมาอัดเฟืองให้ สามเก้า เก้าบวกเก้าสิบแปดสิบแปดก็เป็นสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นนะวะ หนึ่งสองสี่ สิบเจ็ดก็เป็นสิบแปด สิบแปดตัวนี้ อันนี้ได้สะ หนึ่ง สามสี่ หกเจ็ด เจ็ด อันนี้เจ็ดเรียละเจ็ดได้พี่น้อง เจ็ดสามสามเอ็ด สามเอ็ดบวกสามเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสองบวกอีกสามเอ็ด สี่สิบสองบวกอีกสามเอ็ดเป็นอยู่ หกสิบสามเนาะ เก้าสิบ เก้าสิบสี่พุ่นบ่ เออบวกหกสิบสามบวกอีกสาม สามแปด เออเก้าสิบเอ็ดพี่น้อง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิได้จักร้อยนี่นะ อือ ฮะ อาดแล้วแล้ว เก้าสิบเอ็ด อาเทละสองก้อนพี่น้อง ปาดเพื่อนแสดงว่าลายอะไรนี่นะ อาร์ตเบิดมือบ่แล้ว อาร์ตเบิดมือบ่แล้วพี่น้อง อาร์ตเบิดมือบ่แล้วนี่นะ
เรื่องแก่
สี่ อ่ะสองเถื่อไหน
แล้ว
สองเถื่อปั้นเลย เอ็ดสองคน เดี๋ยวนับตัวนี้อีกก่อนพี่น้องเอ้ยตัวนั้น นับจังได้ว่าตัวนี้ จะเลี้ยนเท่าไหร่นี่นะ หนึ่งสองสามสี่ สี่สี่ สี่สี่สิบหก สิบหก สี่สี่สิบหก สิบหกบวกสิบหกสามสิบสองสี่ ห้า สี่สิบแปด สี่สิบแปดพี่น้องตัวนี้นั่น ยี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบสอง ห้าสิบสามก้อน ก็ได้ห้าสิบสามก้อน ห้าสิบสามบวกเก้าสิบเอ็ด ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ คิดว่าสิได้ประมาณจักร้อยนี่นะ คิดว่าสิได้ประมาณจักร้อยเบิ่งเฟืองนี่
ประมาณสองร้อย
เออประมาณสองร้อย พี่น้องเพื่อสิแล้วแต่ละอัน โอ้ยมานั่งตรงเฟืองคันคาย ถือข่าวถือยังมากินเองในพี่น้องอันนี้ ตัวอัดเฟืองถือข่าวถือน้ำมากินเอง โอ้ยสิตายสิยัง เปล่ามาอ่านได้ก็ได้ ก้อนละยี่สิบบาทหลายคนจะถามเนาะก้อนจักบาทก้อนละยี่สิบบาทนะคะ อ่านแล้วก็เสียไว้ข้อพี่น้องเพราะว่าคุณอาวแล้วอนาคตเดี๋ยวไปเบิ่งข้อกัน นี่ อันนี้คือคอกที่คุณอาวมานำมื้อเช้านี่ ไฟฟ้าแล้วก็เสียเข้าไว้นี่แหละพี่น้อง เมื่อก่อนอาจจะเป็นคอกหมูหรือเปล่า เมื่อเช้านี้คุณอาวกับน้องมอสมา อันนั้นออกพี่น้องเอ้ย เอาขี้เฟืองเก่าไปเทผุนเบิ่งกว่าบ่อนเทก็ได้ ซาตอนนี้ก็จะเคี่ยวลืมๆให้ก็ซาอิหยังโลดพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยฝุ่น บ่น้ำให้งัวก็บกนะ ก้อนละยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยหังก็ได้อยู่ร้อยห้าสิบสี่เออร้อยสี่สิบสี่ร้อยร้อยสี่สิบห้าก้อน คันสองร้อยก้อนก็ประมาณอยู่สี่พันบาท ประมาณสี่พันเลยนะพี่น้อง มาแล้วแล้วก็ขายยามนั้นก้อนละห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยขายก็ได้ ก้อนละห้าสิบบาทบางทีก็ก้อนละร้อยบางบ่อนขายก็ได้ ก้อนละห้าสิบพันเป็นเงินกีบก็ได้ ยามนั้นดอกยามมันบ่มี ยามนี้ก็บ่แพงปานใดพี่น้อง โอ้แน่นได้พี่น้อง แน่นอยู่ได้ อันนี้คืออัดเฟืองเนาะ ในเรือนน่ะบ่ได้อัดไว้พี่น้อง ในเรือนนั่น ใส่คอกไว้ แล้วก็ให้งัวกินเนาะ เฮ็ดร้านเฟืองไว้เด้พี่น้องเฮ็ดร้านแล้วบัดนี้ เวลาเขาปั้นแล้วก็เลยให้มันลงร้านแล้วก็บ่ยากบ่จำเป็นต้อง อัด <laughs> ว่างัวก็ปล่อยงัวเข้ามันก็จกกินแล้วพี่น้องเอ้ยงัวก็ได้ อืมอันนี้นะเฟืองมันแหนน เฟืองมันแหนนแล้วมันอันนั้นยากมันสะยากเพราะว่า เราปั้นสองรอบเด้พี่น้อง รอบแรกก็มันบ่ทันแน่นไปได้รอบสองมามาทับลงอีกเนาะมันก็เลยแหนน อันนี้ก็ได้ ปั่นเฟืองอ่าปั่นเฟืองแล้วบัดนี้ อัดเฟืองพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ร้อยสี่สิบห้าสอบเออสี่สิบห้าก้อนโอ้ยว่าไปได้ ตอนนี้ยี่สิบแปด สามเก้าสามเจ็ดสามแปดอันนี้หกสิบ หกสิบเท่าไหร่วะ หกสิบสาม หกสิบสามตัวนี้ เดี๋ยวไปรายงานคุณอาก่อนว่าได้กี่ก้อนเนาะ ก็ปล่อยให้เขาอัดไปเลยนะว่า ยังไง ให้เขาอัดไป ประมาณสองร้อยก้อนพี่น้อง แต่ว่ายังสิไปอัดอยู่บ่อนอื่นอยู่ คุณอาว่ายังไปอัดเฟืองน้องดำอยู่เนาะเดี๋ยวจะจังได้ก็รอเบิ่งนำกันพี่น้อง
เอาลงมาใน
เอาหยัง ก็ได้ทางก็ได้ร้อยสี่สิบห้าก้อน
ว่าดิพี่น้องบอกอยู่ว่าสองร้อยแล้วพอแล้ว
อืม เฟืองมันแน่นมันอัดยากแล้ววะ เพื่อสิได้ซ่า
เหมือนมันตัวก่อนนะมันอันนั้นดิ
อืม
ตัวก่อนนะมันลงอ่ะนะ
มันซ่ายากมันก็เลยอัดช้า
ร้อยสี่สิบกว่าก็
มันก็ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบหกก้อนไง
บอกเขาเลย
ตัวนั้นนะเก้าสิบเอ็ดตัวนั้นนะ
อ่าเก้าสิบเลยเขาแถมก่อนหนึ่งบ่
เอ้ามันหกสิบสามบวกอีกสิบแปด บ่ได้คัดจะคัดแถมหรือบ่แถมนะบ่ฮู้
ว่าสิ้นทามต้นข้าวผัดที่ขาวนะว่าถ้าก็ได้เก้าสิบสองกองไงแต่ว่า
แม่น
สองร้อยละพ่อสิ
อืมอะไรอะไรอ
เอา
อ้ายหืนเด้
ลงมาคุดกบปะ
อ๋อมีไงคุดจะบ่ได้ เฮาก็สิชาร์จแบตไว้ก่อนพี่น้อง
เราจะไปขุดกบแล้ว
แบตหมดแล้ว โอเคเฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้
ไปกับพี่ไหมเนาะ
จะไปเวียกกับคุณอาต่ออีกเหนื่อย
ไม่ไหม